คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มี แต่มีกีนะคะ แต่มีฮามอยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับวายวายค่ะ ในช่องวายวายสาวสวยนะคะ นางกะบ่ได้ถ่ายคลิปดนเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เบิ่งข้าวของนางค่ะ งามบ่คะ นางบ่ได้ถ่ายคลิปดนค่ะ เป็นหยังวะติ ก็คือว่าฝนมันตกทุกมื้อทุกมื้อค่ะนะคะ นางก็เลยขี้คร้านล่ะค่ะ เว้าตรงๆเลยนะคะ ก็ขี้คร้านนะคะ เพราะว่าฝนตกกะอยู่บ้านนะคะ กะนอนกะอยู่บ้านนะคะ ทุกคนขานะคะ พอฝนตกก็ต้องขี่รถออกมาจั่งซี้นางก็สิเปียกล่ะค่ะนะคะ เนาะ ฝนตกมันก็สิเฮ็ดให้เฉพาะนางหรือเปล่านะคะ หรือทุกคน หรือเป็นบางส่วนคะที่แบบฝนตกก็จะขี้คร้านบ่อยากเฮ็ดหยังนะคะ ทุกคนขา มื้อนี้ก็เลยมีเวลามาอัปเดตนะคะ ก็คือเป็นเวลาตอนหกโมงครึ่งนะคะ หกโมงเช้านะคะ ทุกคน นางมาแต่เฮ็ดงานค่ะ นางก็เลยมาแวะนะคะ เพราะว่าทางไปเฮ็ดงานนะคะ มันก็เป็นทางผ่านนาของนางนะคะ ทุกคน เบิ่งข้าวของนางค่ะ งามงามนะคะ นางว่างามค่ะ นี่ก็ข้าวนะคะ แต่ว่านี่บ่แม่นของนางนะคะ ทุกคน นี่ไม่ใช่ของนางนะคะ นี่ค่ะของนางสวยไหมคะ เบิ่งใบค่ะ อุ้ยงามคักนะคะ ทุกคนค่ะ ฝนตกทุกมื้อเลยค่ะ เบิ่งน้ำสิคะ น้ำเต็มคันเต็มนาเลยนะคะ ทุกคน เนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ เมื่อคืนก็ฝนตกค่ะ ตกทั้งคืนตกหลายมื้อแล้วค่ะ นางก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปนะคะ น้ำก็เต็มคันเต็มนานะคะ ทุกคนเนาะ แบบล้นค่ะนะคะ กับบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ก็ยังใส่ชุดทำงานอยู่นะคะ ทุกคน เพราะว่ามาแวะนะคะ บ่ต้องให้เห็นดอกนะคะ เพราะว่า นางอยากจะถ่ายไปคลิปเดียวเลยค่ะ ถ่ายแล้วก็เอาลงไปเลยนะคะ บ่ต้องไปตัดต่อค่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะถ่ายคลิปเป็นคลิปยาวไปเลยค่ะ อัปเดตนาข้าวนะคะ สวยบ่คะแม่ยายการ นาของนางนะคะ สวยบ่คะแม่ยายการ ถ้ามันออกฮวงนี่ก็ลงมานะคะ ลงมากินข้าวใหม่นะคะ ก็บ่รู้ว่าเดือนใดนะคะ ทุกคนเป็นลูกชาวนาก็จริงค่ะ แต่ว่านางก็บ่รู้นะคะ ว่าเดือนใดเขาสิท้อง เขาสิออกฮวง เขาสิอิหยังนะคะ ตรงนี้ก็ปลูกถั่วค่ะนะคะ ตรงนี้แม่ของนางก็ปลูกถั่วไว้นะคะ ทุกคนเนาะ ปลอดสารพิษนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ดอกถั่วค่ะ ดอกถั่วนะคะ ไม่รู้ว่าถั่วอะไรเนาะ นางก็ไม่รู้นะคะ นางไม่รู้จริงๆค่ะ อยู่ที่เถียงนาเหมือนเดิมนะคะ เถียงนาน้อยนะคะ ก็บ่น้อยนะคะ ทุกคน ก็ใหญ่อยู่นะคะ นี่ค่ะ เถียงนาใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูว่ามีอะไรในเถียงนะคะ ก็มีฟืนล่ะค่ะนะคะ ทุกคน ในนี้ก็จะเป็นฟืนนะคะ เป็นฟืนนะ เป็นไม้ยูคานะคะ นี่ แต่ว่ามันหัวค่ะ เถียงกับหัวนะคะ เบิ่งค่ะ ฝนตกกับเปียกนะคะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศก็จะตากเสื้อผ้านะคะ อืม ไว้ตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ เห็นบอกคะ แคร่ค่ะ หรือเตียงนะคะ ทุกคน ถอยออกมาก่อนค่ะ บรรยากาศเห็นบอกคะ ถ้ามันนั่งเล่นก็สิแบบ ได้บรรยากาศนะคะ เนาะ มีเบียร์สักกระป๋องเนาะ แต่ว่าก็น่าย้านค่ะ อยู่คนเดียวนะคะ ย้านผู้ใดมาฉุดล่ะค่ะ นาข้าวนะคะ บรรยากาศตอนเช้าเช้า เช้าเช้าเลยนะคะ เดี๋ยวไปต่อค่ะนะคะ น้ำก็เต็มโอ่งแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เต็มโอ่งเลยค่ะ โอ่งใหญ่ตรงนี้นะคะ อัปเดตให้ดูค่ะ ไม่ได้ถ่ายนานนะ ไม่ได้ถ่ายนานเลยนะคะ ตรงนี้ก็ปลูกพวก มะเขือมะละกอนะคะ นี่ก็นาของนางนะคะ ทุกคน อืม เบิ่งบรรยากาศค่ะ ธรรมชาติสดชื่นนะคะ เสียงแมลงก็ร้อง ตรงที่เฮามานะคะ ตรงที่เฮาถ่ายวังหันอยู่ตรงนั้นนะคะ ทุกคน เนาะ รอบๆนะคะ เดี๋ยวไปดูนาของน้านะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งหน้าของน้านะคะ เดี๋ยวเดินไปค่ะนะคะ ไม่หยุดคลิปนะ ไม่หยุดคลิปนะคะ เป็นคลิปเดียวเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องตัดต่อนะคะ จะได้ลงได้เลยนะคะ ทุกคน เบิ่งค่ะนะคะ ท่วมสระเลยค่ะน้ำนะคะ ทุกคน สระบัวตรงนี้นะคะ น้ำท่วมเลยค่ะ นู่นค่ะ เข่า นั่นก็เข่าของนางนะคะ มันงามค่ะ ถืกปุ๋ยถืกฝนนะคะ ก่อนหน้านี้ อุ้ยแล้งนะคะ พอฝนตกมาก็สวยงามค่ะ นะคะ ทุกคนค่ะ ยุงก็หลายหลายค่ะ กัดนางนะคะ จะย่างไปได้บ่คะนี่ จะเละไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะ นะ เดี๋ยวเบิ่งสิคะทุกคน น้ำโฮงค่ะ มันโฮงทางนะคะ มันขังอยู่ทางนั่นเองนะคะ บ่มีบ่คะเห็ดค่ะ หึ บ่มีติคะเห็ด เห็ดยูคาหรือเห็ดขมนะคะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ ดังคักค่ะทุกคนเพลงนั้น คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ นั่นน่ะ ดังดังผู้ใดเล่นติ๊กต็อกจะรู้นะคะ ว่าดังขนาดใดนะคะทุกคนนะคะ อุ้ยนางสิย่างไปได้บ่คะ คือเละแท้คะทุกคนค่ะ ว้าย ทำไมมันเละอย่างนี้คะ อุ้ยทุกคนขา ไม่สวยเท่านาของนางหรอกนะคะ นางว่านะ นาของน้าเนี่ย นาของนางสวยกว่าเนาะ นางว่านะคะ นี่ค่ะ หน้าของหน้านะคะ ที่นางทายนั่นแหละนะคะ ที่แม่ของนางเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเข่าซอยหน้ากับมองนี่แหละนะคะ อุ้ยเบิ่งค่ะทุกคน น้ำโฮง อู้น้ำล้นนะคะ น้ำล้นค่ะ ฝั่งทางนี้ไม่ใช่นะคะ ฝั่งทางนี้เป็นของนาติดกันนะคะ อุ้ยแต่เขาก็นาเขาก็สวยนะคะ แต่ดูนาของน้าสิคะ ไม่ได้ไปสุดนู่นนะคะทุกคน ไม่ได้ไปสุดนู่นนะคะ นาของน้าอยู่แค่ต้นยูคานะคะ เห็นไหมคะ ต้นยูคา สุดแค่ต้นยูคาแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะคะ นะคะ ไม่ได้ไป ไม่ได้ยาวไปจนสุดป่าอยู่ป่ายูคาตรงนู้นนะคะ สุดแค่ป่ายูคาตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ป่ายูคาตรงนู้นนะ ต้องชี้ให้ดูนะคะ บ่มีปลาไหลลงบ่คะนี่คะทุกคนค่ะ ถ้ามีก็จะเป็นปลาซิวนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆ อุ๊ย เบิ่งค่ะ บรรยากาศขึ้นฮอดบ้านบ่คะ น้าของนางนะคะ นางเอิ้นน้าของนางค่ะ ขึ้นฮอดบ้านบ่คะนี่เห็นบ่คะ หือ แล้วเบิ่งทุกคลิปเลยนะคะทุกคน นางก็อัปเดตให้เบิ่งจั่งซี้แหละนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายให้ดูค่ะ เสียงน้ำไหลจอกๆเลยนะคะ ตรงนู้นไหลแรงค่ะ แล้วเราเดินไปค่ะ รองเท้าเปียกก็ช่างมันนะคะ ป๊าด ทุกคนขา เบิ่งน้ำมัน มัน มัน มันแบบว่า มันหลายหลายนะคะทุกคน นี่ มันหลายหลายเบิ่งนะคะ นี่ค่ะ ป๊าด สวยบ่คะ น้ำมันท่วมค่ะ อ๋อ น้ำมันล้นนะคะ บ่แม่นอันคันแทขาดเลยบ่คะนี่ อืม มันตกทุกมื้อนะคะทุกคน เมื่อคืนนี่ก็ตกแรงแรงค่ะ ดูนะคะ นั่งดูว่ามีปลาหรือเปล่า มีปลาไหลลงหรือเปล่า ถือไปถือมาโทรศัพท์ตกน้ำนี่ทำยังไงคะ หือ ตรงนู้นก็เถียงนะคะ ปึ๊บ บรรยากาศดีค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคน นางก็สิกลับแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ได้ประมาณสิบกว่านาทีนะคะ ก็ถือว่าโอเคแหละเนาะ มาอัปเดตให้แบบ ให้ดูนะคะ เพราะนางก็ไม่ได้ออกมานานเลย ตั้งแต่ ตั้งแต่ฝนตกแบบทุกวันนะคะ แล้วก็นางก็ทำงานนะคะ ก็กลับทางเดิมค่ะ นะคะทุกคน บรรยากาศตอนเช้าก็จะประมาณนี้นะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน เจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ โอเคค่ะ